อีกต้นหนึ่งข้างหลังพี่อีกต้นหนึ่งข้างหลัง
โอ้ยอันนี้มันเตี้ย
เอาต้นไหนนะนู่นไงนู่นไงอีกต้นหนึ่ง
ไหนนี่เหรอ
อืม
ต้องมาทางนี้
โอเค เอาเลยบัดนี้ <laughs> I see crazy woman. เอาหมวกออกสั่นเต็มเลยหมวกนั่น เอาหมวกออกจากหัวแล้วก็สั่นออกเต็มขาวโพลนเลยอ่ะพี่